กำเนิดศากยวงศ์ ศากยวงศ์คือวงศ์ของกษัตริย์วงศ์หนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญในฐานะเป็นวงศ์กษัตริย์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้น ในหนังสือปฐมสมโพธิกถาท่านได้กล่าวถึงต้นกำเนิดของศากยวงศ์ไว้โดยพิสดารว่า ในต้นปฐมกัป มีดินแดนแห่งหนึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของชมพูทวีป ใกล้เชิงภูเขาหิมพานต์เรียกว่าสักกะชนบท ซึ่งในปัจจุบันนี้คือบริเวณเชิงภูเขาหิมาลัย ระหว่างเขตแดนของอินเดียและเนปาลติดต่อกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายเสด็จอุบัติเป็นพระเจ้ามหาสมมติราช ทรงครองราชสมบัติในชมพูทวีป และมีพระราชโอรส พระราชนัดดาได้เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน จนล่วงลุถึงรัชสมัยพระเจ้าตติยโอกากราช พระองค์มีพระมเหสีห้าพระองค์คือ พระนางหัตถา พระนางจิตตา พระนางชันตุ พระนางชาลินี และพระนางวิสาขา กล่าวเฉพาะนางหัตถาพระอัครมเหสี ซึ่งเป็นพระคินีของพระองค์เองนั้นมีพระราชโอรสและพระราชธิดา9พระองค์คือ 1. พระนางปิยาราชกุมารี 2. พระโอกามุขราชกุมาร 3. พระกรันทราชกุมาร 4. พระหัตถินิเกสิราชกุมาร 5. พระนิปุระราชกุมาร 6. พระนางสุปิยาราชกุมารี 7. พระนางอานันทราชกุมารี 8. พระนางวิชิตาราชกุมารี 9. พระนางวิจิตเสนาราชกุมารี ต่อมาพระนางหัตถาอัครมเหสีสิ้นพระชนม์ลง พระเจ้าตติยโอกากราชทรงมีพระมเหสีพระองค์ใหม่ พระนางได้ประสูติพระโอรสองค์หนึ่งพระนามว่าชันตุราชกุมาร ยังความปรีดาปราโมทย์แก่พระเจ้าตติยโอกากราชยิ่งนัก ถึงกับพระราชทานพรว่า หากพระนางปรารถนาสิ่งใดจะยกให้โดยมิขัดข้อง พระนางจึงได้ทูลขอให้ทรงแต่งตั้งพระชันตุราชกุมารเป็นรัชทายาท แม้พระองค์ทรงปฏิเสธ แต่ครั้นถูกพระมเหสีทูลทวงถามถึงสัจจะสัญญา ที่ว่าจะทรงพระราชทานให้ทุกอย่างตามที่ขอ ก็ทรงละอายพระทัยเกรงจะเสียสัตย์ จึงมีรับสั่งให้พระราชโอรสทั้งสี่เข้าเฝ้า แล้วทรงเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมกันว่า ขอให้ลูกทั้งหลายช่วยกันรักษาวาจาสัตย์ให้พ่อด้วย ลูกทั้งหลายต้องการรีพลสักเท่าไรก็จงนำไปเถิด เมื่อพ่อตายแล้วจึงค่อยกลับมาทวงราชสมบัติคืน พระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งหมดจึงได้กราบทูลลา พาจตุรงคเสนาอำมาตย์และไพร่ฟ้าประชาราษฎร ที่สมัครใจออกจากเมืองไปหาที่สร้างเมืองใหม่ ในการนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าของเราทั้งหลายได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์มีนามว่า กปิละพราหมณ์ ต่อมาได้ออกผนวดเป็นดาบสนามว่ากปิละดาบส สร้างอาสมอยู่ในดงไม้สักกะ ริมชายป่าหิมพานต์ เมื่อหมู่พลของพระราชกุมารมีพระโอกามุขราชกุมารเป็นผู้นำเสด็จมา ถึงที่นั้นจึงสอบถามความเป็นไป เมื่อทราบว่ากำลังหาสถานที่สร้างเมืองใหม่ กปิละดาบสมีใจเมตตาจึงบอกให้สร้างเมืองตรงสถานที่ตัวท่านอาศัยอยู่ พระโอกามุขราชกุมารพร้อมด้วยเหล่าเสนาอำมาตย์จึงสร้างพระนครขึ้นในที่นั้น แล้วตั้งชื่อพระนครว่ากบิลพัส ทั้งนี้เพื่อให้ตรงกับชื่อของกปิลดาบสผู้เป็นเจ้าของที่นั่นเอง หลังจากสถาปนาพระนครเสร็จแล้ว บรรดาเสนาอำมาตย์ผู้ใหญ่จึงปรึกษากันว่า บัดนี้ราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์ เจริญวัยสมควรที่จะอภิเษกสมรสกันแล้ว แต่หากจะอภิเษกสมรสกับกษัตริย์วงอื่นก็เกรงว่าจะมีประชาติที่ไม่บริสุทธิ์ ข้างฝ่ายพระบิดาบ้างข้างฝ่ายพระมารดาบ้าง จึงตกลงพร้อมใจกันให้อภิเษกสมรสในระหว่างพี่น้องกันเอง ยกเว้นพระเชษฐภคินี พระเจ้าตติยโอกากราชทราบว่า พระราชโอรสและพระราชธิดาสร้างเมืองใหม่ได้เป็นผลสำเร็จแล้ว ทรงยินดียิ่งนักพร้อมตรัสชมเชยว่า สักกะแปลว่าผู้มีความสามารถจึงเป็นที่มาของชื่อพระวงศ์ว่า ศากยวงศ์ แต่อีกในหนึ่งกล่าวว่าที่ชื่อว่าศากยวงศ์เป็นเพราะกษัตริย์พระวงศ์นี้ ได้ทำสกะสังวาสคือการสมสู่กันเองระหว่างพี่น้อง และเรียกชื่อตามพระโคตรว่าโคตมะ แต่บางแห่งเรียกว่าอาทิตยโคตรหมายถึงเป็นเชื้อสายของพระอาทิตย์ มีหลักฐานคือพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบพระเจ้าพิมพิสารตอนเสด็จออกผนวดใหม่ๆว่า อาตมภาพมีนามตามโคตรว่าอาทิตย์ มีนามตามชาติกำเนิดว่าสากยะ ไม่ปรารถนาความสุขจึงออกจากตระกูลนั้นมาบวชเป็นบรรพชิต พระเชษฐภคินีภายหลังอภิเษกสมรสกับพระเจ้ารามะผู้ครองกรุงเทวทหะ ก่อตั้งเป็นราชวงศ์ชื่อโกริยะสืบต่อๆกันมาเช่นกัน กษัตริย์ศากยวงศ์ได้เสวยราชสืบต่อกันมาอีกหลายชั่ว กษัตริย์ตราบเท่าถึงสมัยของพระเจ้าสนชัย ในสมัยนี้พระโพธิสัตว์เจ้าได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ครั้งนั้นเมืองกบิลพัส ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองเชตุดร เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าสนชัย พระเวสสันดรได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อมา เมื่อพระเวสสันดรโพธิสัตว์สวรรคตแล้ว เสด็จอุบัติในสวรรค์ชั้นดุสิต พระชาลีราชโอรส กับพระน้องนางกันหา ได้ราชาภิเษกขึ้นครองราชย์และมีกษัตริย์สืบพระราชสันตติวงศ์ต่อกันมาอีก 161,000 พระองค์ จนถึงรัชสมัยพระเจ้าชัยเสน ซึ่งในสมัยนี้ชื่อเมืองได้กลับมาเป็นเมืองกบิลพัสตามเดิม พระองค์มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์พระนามว่า สีหหนุราชกุมาร และพระราชธิดาหนึ่งพระองค์พระนามว่ายโสธรา เมื่อพระเจ้าชัยเสนสิ้นพระชนม์ สีหหนุราชกุมารเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแทน พระเจ้าสีหหนุอภิเษกสมรสกับพระนางกัญจนา ผู้เป็นพระกนิษฐภคินีของพระเจ้าอัญชนะแห่งกรุงเทวทหะ มีพระราชโอรส5พระองค์คือ 1. สุทโธทนะ 2. สุโกธนะ 3. อมิโตทนะ 4. โทโตทนะ 5. คณิโตทนะ พระราชธิดาสองพระองค์คือ 1. ปมิตา 2. อมิตา ส่วนพระนางยโสธรา พระกนิษฐภคินีของพระเจ้าสีหหนุ อภิเษกสมรสกับพระเจ้าอัญชนะแห่งกรุงเทวทหะ มีพระราชโอรสสองพระองค์คือ สุปพุทธะและทันทปานิ พระราชธิดาสองพระองค์คือ มายาและประชาบดี เมื่อพระสุทโธทนะราชกุมารเจริญวัยแล้ว พระเจ้าสีหหนุพระราชบิดา ทรงสู่ขอพระนางมายาราชกุมารี แห่งกรุงเทวทหะมาเป็นพระชายาของพระโอรส เมื่อพระเจ้าสีหหนุสิ้นพระชนม์แล้ว พระเจ้าสุทโธทนะจึงขึ้นครองราชย์ สืบต่อมา